มหาวิทยาลัยสยามจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักศึกษาได้ร่วมกันทำประโยชน์เพื่อสังคม งานนี้เพื่อนๆได้รวมกลุ่มกันไปทำความสะอาดที่วัดกำแพง ซึ่งวัดนี้เจอปัญหาภัยน้ำท่วมด้วย และได้รับความเสียหายพอสมควร ก่อนที่เราจะไปดูเพื่อนๆทำความสะอาดกันนั้น ไปถามที่มาของกิจกรรมในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของรายวิชาพละศาสตร์และนันทนาการนะครับ ที่จะให้เด็ก มาทำกิจกรรมจิตอาสาเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชานี้นะครับ เด็กก็จะได้มาแสดงเรื่องของพลังในส่วนเรื่องของช่วยกันรักษาความสะอาด แล้วก็จิตอาสาเรื่องของภาวะหลังจากน้ำลดนะครับ ก็ให้เด็กทุกคนมาเด็กในรายวิชาเนี่ยเลือกเองว่าจะมาทำที่ไหนนะครับ แล้วก็คิดเองว่าจะมาทำอะไรโดยที่จะต้องวางแผนกันว่าใครต้องทำอะไรอะไรที่ไหน ซึ่งในรายวิชาพละศึกษาเนี่ยมีอยู่หลายกิจกรรมหลายกีฬาจันทร์ถึงศุกร์เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องเลือกเองทุกสถานที่ก็จะเลือกว่าจะไปที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่เด็กแต่วันนี้เด็กเลือกมาวัดกำแพง ซึ่งเป็นผลมาจาก 2 วันตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้นะครับก็เป็น ความเสียสละและความทุ่มเทของเด็กเขานะครับในการที่มากิจกรรมจิตอาสานะครับ
งานนี้เพื่อนๆได้แบ่งกลุ่มกันทำความสะอาดบริเวณน้ำที่ถูกน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นล้างจานทำความสะอาดพื้นล้างเก้าอี้นับว่าเพื่อนๆต่างช่วยกันทำอย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ สำหรับวัดกำแพงนี้นับว่าได้รับความเสียหายพอสมควรจากปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมกรุงเทพซึ่งเกิดขึ้นหมาดๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆที่มาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
มาบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ ก็ ช่วย ให้วัดสะอาดขึ้นนะคะ
คณะบริหารนะคะ วันนี้อะคะมาช่วยเขาแบบว่าเก็บกวาดช่วยน้ำท่วมอะค่ะ ได้รับรู้ว่าแบบมีความเสียสละค่ะ แล้วก็ให้แบบเหมือนกับว่าให้ทุกคนแบบสามัคคีมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พอมันใกล้มออะค่ะแล้วมันก็เป็นที่ที่แบบน้ำท่วมสูงอะค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่ของวัดด้วยอะค่ะ ได้รับความสามัคคีจากเพื่อนๆนะคะ ก็ได้รู้ว่าเพื่อนๆแบบมีน้ำใจแล้วก็เราได้ช่วยเหลือทางวัดด้วยอะค่ะ
มากวาดใบไม้แล้วก็มาขัดพื้นค่ะ เพื่อบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็เพื่อส่วนรวมหลังจากน้ำท่วมอะค่ะ คือเราอยากจะมีส่วนร่วมในมันก็ส่วนหนึ่งเหมือนเราได้ทำบุญ แล้วก็ได้ทำเพื่อส่วนรวมที่เขา ประสบอุทกภัยมาค่ะ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ว่าอย่าท้อคนเราล้มก็ลุกได้ค่ะ
จิตอาสาค่ะ มาล้างจาน ได้รับความรู้ประสบการณ์ได้ช่วยเหลือ ก็ขอให้สู้ๆอะค่ะ เดี๋ยวจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ
มา ทำความสะอาดจานแล้วก็ ช่วยเพื่อนทำความสะอาดโต๊ะครับ ได้รับความสามัคคีจากเพื่อนๆแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆจากคณะอื่น
ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เอาใจช่วยอะค่ะ อยากให้น้ำลดเร็วๆ
หนึ่งเลยนะคะ เด็กก็จะมีความมีจิตใจเมตตาอยู่แล้วคือเด็กมาก็เพื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับสังคมอะค่ะ ตรงนี้ที่ต้องการให้เด็กได้ให้มากที่สุดอะ
ก็คือในกิจกรรมในรายวิชาภาษาเนี่ยนะจุดมุ่งหมายเนี่ยคือนอกจากให้เด็กเนี่ยได้เล่นกีฬาเป็นแล้วอย่างน้อยหนึ่งชนิดเนี่ยนะฮะ มีตัวนึงก็คือในเรื่องของด้านนันทนาการ ซึ่งในจุดมุ่งหมายของด้านนันทนาการเนี่ยมันก็มีหลายกิจกรรมที่เด็กเนี่ยสามารถทำได้ เช่นในเรื่องของด้านการบำเพ็ญประโยชน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้เราก็พยายามจะปรับยุคในเรื่องรายวิชาเรียนของเราเนี่ยนะครับ ให้ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับอย่างการมาช่วยเหลือในเรื่องของ มาวัดที่น้ำท่วมอย่างเงี้ยนะฮะแล้วตอนนี้น้ำลดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการ ในเรื่องของกำลังคนในการช่วยเหลืออย่างเงี้ยฮะก็คิดว่าตัวหนึ่งเนี่ยเด็กก็น่าจะได้จากตรงนี้ไปนะครับ ก็คือถือเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็วัดเองก็ต้องการครับผม
นับว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาให้เพื่อนๆชาวมหาวิทยาลัยสยามออกมารับใช้สังคมกัน นอกจากจะได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมแล้ว ยังได้บุญและรับความสุขกลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ